องุ่นผู้ป่วยไตเสื่อมสามารถทานได้หรือไม่ค่ะ วันนี้มีคำตอบมาฝากค่ะ องุ่นนะคะเขาจัดเป็นผลไม้กลุ่มที่มีโพแทสเซียมต่ำค่ะ ในองุ่น หนึ่งร้อย กรัม ให้ค่าโพแทสเซียมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิกรัมเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ผู้ป่วยไตเสื่อมสามารถที่จะเลือกทานองุ่นได้ค่ะ แต่ก็ควรจะทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทานเยอะมากเกินไป ถึงเขาจะเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำก็จะทำให้ค่าโพแทสเซียมนั้นสูงได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทานในปริมาณที่เยอะมากเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สัดส่วนที่เหมาะสมที่ควรจะทานนั่นก็คือ หกถึงแปด ลูกนะคะ ลูกประมาณนี้ ลูกแบบนี้นะคะ หกถึงแปด ลูกต่อการทาน หนึ่ง ส่วนหรือว่า หนึ่ง มื้อเท่านั้นนะคะ แนะนำให้ทานเป็นช่วงเบรกสายๆ หรือว่าเบรกบ่ายเท่านั้นนะคะ ทานเพื่อเพิ่มความหวาน เพิ่มพลังงานให้กับร่างกายเท่านั้นค่ะ ไม่ควรทานเยอะมากกว่านี้แล้วนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็จะทำให้ค่าโพแทสเซียมนั้นสูงมากขึ้นได้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราควรที่จะเลือกทานผลไม้ให้เหมาะสม และก็ให้เหมาะกับค่าเลือดของเราค่ะ ค่าโพแทสเซียมที่มันสูงมากเกินไป หรือว่ามันต่ำมากเกินไปเนี่ย ขึ้นอยู่กับการทานอาหารของเราทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานผักผลไม้มันก็จะทำให้ค่าโพแทสเซียมของเราเนี่ยอาจจะสูงในรอบที่เราไปตรวจรอบนี้ รอบหน้าก็อาจจะทำให้ค่าโพแทสเซียมของเราต่ำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรทราบค่าโพแทสเซียมของเราก่อนที่เราจะเลือกตัดสินใจในการทานผักและก็ผลไม้ทุกๆชนิดนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลความรู้ดีๆฝากไว้เท่านี้ค่ะ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ